สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ทวิตเดือด พระเอกดังยกกรณีพ่อแม่ไวท์ณวัชร์คือปัญหาเมื่อคนใหญ่คนโตอยู่เหนือกฎหมาย เป็นเรื่องที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ในตอนนี้ จนเกิดแฮชแท็กโหนกระแส ติดเทรนด์อันดับสองทวิตในประเทศไทยเลยทีเดียว สำหรับกรณีที่คุณแม่ของนักแสดงหนุ่มไวท์ณวัชร์ พุ่มโพธิงาม ถูกคู่กรณีตบ หลังเกิดเรื่องทะเลาะกันบนท้องถนนกับรถอีกคันหนึ่ง ล่าสุดมีชาวเน็ตที่ได้ถ่ายคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวไว้ ซึ่งทางรายการได้เผยคลิปดังกล่าว และให้คุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มไวท์อธิบายเหตุการณ์ ภายหลังเหตุการณ์ออนแอร์ ก็มีชาวเน็ตมากมายนำคลิปดังกล่าว โพสต์ว่อนโลกโซเชียล ทำให้เห็นว่าคุณแม่ของหนุ่มไวท์ถูกตบอย่างแรงจริง และในวันนี้ครอบครัวของนักแสดงหนุ่มก็ได้ไปออกรายการโหนกระแส โดยคุณพ่อของหนุ่มไวท์เผยว่าตำรวจสน.บางกรวย โทรหาตนพร้อมบอกว่า คุณพ่ออย่าเพิ่งออกสื่อ ออกสื่อทำไม พ่อแม่เขาใหญ่โตนะ ด้านนักแสดงหนุ่มขวัญใจสาววาย นิวฐิติภูมิ เตชะอภัยคุณ ได้โพสต์ถึงคลิปดังกล่าวพร้อมข้อความว่า นี่เป็นหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ การที่คนใหญ่คนโตอยู่เหนือกฎหมาย แบบนี้ใครจะทำอะไรก็ได้ ถ้าอ้างเพราะตำแหน่งใหญ่โต เป็นเรื่องที่เจอเรื่อยๆในไทย แม้แต่การประท้วงสันติที่เจอความรุนแรงตอบกลับเสมอๆ ก็ทำอะไรไม่ได้ตราบใดที่อีกฝ่ายถืออำนาจทางกฎหมาย